สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MyroGaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเกม Diablo นั่นเองนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเพื่อนๆไปถึง tier 2ค่า lilith แล้วนะครับเพื่อนๆเลยเลเวล40 45 นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะปลดล็อก World tier 3 ไปได้ เพื่อที่จะไปเข้าถึงตัว end game จริงๆคำว่า end game จริงๆของ Diablo ก็คืออะไรคือการฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยทำตัวละครเราให้เก่งที่สุดบิวเราให้แรงที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่ง World Tier 3เนี่ยจะต่างจาก World Tier 2 หรือว่า World Tier 2 กับ World Tier 3เนี่ยต่างกันยังไง World Tier 3นะครับจะเป็นการปลดล็อก End Game ที่แท้จริงก็คือจะ drop ไอเทมที่สูงกว่า Legendary ก็คือ Sacred Legendary แล้วก็ Unique นั่นเองนะครับ สำหรับ Sacred Legendary นะครับมันจะต่างกับ Legendary ก็คือมันจะมี stat ที่สูงกว่านั่นเองนะครับแต่พวก Effect Legendary Effect จะเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นความแตกต่างอย่างเดียวนะครับไม่ว่าไอเทมอะไรก็ตามครับมีคำขึ้นว่า Sacred ก็ SACRED นะครับขึ้นมานะครับมันจะมีสัญลักษณ์แสงนั่นแหละก็คือจะแปลว่าไอเทมชิ้นนั้นๆจะมี stat ดีกว่านั่นเองสามารถที่จะเข้าไปดูได้ใน Inventory ของเพื่อนๆนะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับน่าจะมาแนะนำนะครับ Monster แล้วก็ skill แล้วก็ Boss Fight นะครับว่าใน Capstone Dungeon ของการที่จะผ่านไปถึง World Tier 3เนี่ยจะเป็นยังไงเพื่อนๆควรที่จะระวังอะไรบ้าง เพื่อนๆควรที่จะเตรียม skill อะไรบ้างในการที่จะเจอเกี่ยวกับ monster ต่างๆ นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้น่าจะพูดในมุมมองของ Sorcerer เป็นหลักนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะดูได้นะ เพื่อนๆสามารถที่จะ adapt ใช้ในการเหมือนกับคลาสอื่นๆของเพื่อนๆได้นะครับว่า key skill defensive หรือ offensive เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้แบบแตกต่างกันมากนะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับ สำหรับเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า dungeon เนี่ยมันจะบอกเพื่อนๆอยู่แล้วแหละว่า dungeon มันอยู่ตรงไหนนะครับมันน่าจะอยู่มุมซ้ายของ Kyovashad ก็คือเมืองแรกของเรานั่นเองนะครับก็คือมันจะมีสัญลักษณ์กลมๆเนี่ย World Tier 3 Nightmare อยู่นะครับอ่ะก่อนเข้าไปเพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คนู่นนี่นั่นได้นะครับแล้วก็เหมือนอ่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมเพื่อนๆก็เข้าไปได้เลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวนะขอแนะนำก่อนนะอ่ะก่อนอื่นนะครับพอเพื่อนๆเข้าไปแล้วเดี๋ยวนะจะแนะนำนะครับอ่ะ เข้าไป dungeon แรกนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่านัทจะเตรียมเอายามานั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นยาตรงนี้ถูกต้องไหมคือนัทจะเตรียมยามาเพื่อที่จะกินเพื่อที่จะฆ่ามอนนะครับในดันนี้นะครับ 99% เลยนะครับจะเป็น monster ประเภทคน เพื่อนๆสามารถที่จะ craft ยานะครับ Human Slaying ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Elixir นะครับแล้วก็เข้าไปเหมือนกับแท็บที่ 2 ของ Potion แล้วเพื่อนๆก็ craft นะวิธีการ craft ยานัดทำคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆย้อนไปดูได้นะครับอ่ะมันจะทำให้เพื่อนๆตี monster ในเนี้ยในดันเนี้ยแรงขึ้น 20% มันจะแบบเหมือนโคตร save เวลาเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น damage ของนัดนะครับอ่ะปุ๊บนะครับเข้ามาแพ็คแรกปุ่ม คืออันนี้ gear score นะไม่ได้เยอะนะครับ item level นั้นไม่ได้เยอะเลยนะก็คือเหมือนกับแต่เลเวลอ่ะมันอาจจะสูงนะครับเพราะว่าดันเนี่ยที่จริงเลเวล40 41 แบบประมาณ45 ก็เคลียร์ได้แล้วนะครับผมอ่ะแพ็คแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ monster หลักๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นไอ้ monster ตัวนี้ใช่ไหมครับที่มันเป็นตัวนี้มันจะมีตัวใหญ่กว่าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ หลบง่ายมากนะเพื่อนๆพยายาม dash แล้วก็ไปตีข้างหลังระหว่างมันง้างนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆโดน skill เนี้ยยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแรงและมันยิ่ง stun เพื่อนๆนะครับในดันนี้ส่วนใหญ่นะสิ่งที่เราต้องระวังมีแค่2อย่างนะครับ silence กับ stun แค่นั้นเอง2อย่างเลยแล้วก็พื้นนะครับอ่ะเพื่อนๆก็แค่ปุ๊บเนี่ยนะก็เข้าไปหลบแล้วนะก็ตีหรือเพื่อนๆจะ stun หรือจะ freeze ก็ได้นะครับอ่ะแต่มันจะมีตัวใหญ่กว่านี้ที่มันจะ freeze ไม่ได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือเหมือนกับเป็นอ่ะแล้วก็ ไม่ใช่เทคนิคนะครับเพื่อนๆ พยายามระวังนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้เหมือนกับ over level ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เกินเลเวล45 หรือไม่ได้มี legendary ดีๆนะครับนัดไม่แนะนำให้เพื่อนๆลากเข้าเป็นกลุ่มหลายๆตัวเข้ามาฆ่าด้วยกันนะครับ เพราะว่า monster มันสามารถที่จะทำ damage ให้เพื่อนๆ แบบตายได้เลยนะครับโดยเฉพาะตรงแพ็คนี้นะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีไอตัวข้างบนหัวนัดเนี่ยตรงเนี้ยคือมันจะเป็นเหมือนกับไอตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ปล่อยแสงตลอดเวลาตัวเนี้ยน่ากลัวมากคือมันเป็นมอนกิกี้ที่ตีแรงมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆโดนแสงไปเนี่ยเลือดหายหมวบๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนัทจะให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นแสงและยังไม่พอนะครับบอสหรือว่า elite ในนี้แทบจะทุกตัวนะครับจะปล่อยเหมือนกับลูกกลมๆสีแดงๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะจะปล่อยตลอดเวลาเลยถ้าเพื่อนๆหลบไม่ได้ก็กด defensive แล้วก็ตียัด skill ฆ่ามอนให้เร็วที่สุดเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะคือ monster แต่ละมอนในเนี้ยถ้าสมมติมันติด stun ทีเลือดเพื่อนๆหายหวบไป 20% เลยนะครับอ่ะแต่อันนี้นัดมีแบบนะปุ๊บ สำหรับเทคนิคนะครับ <coughs> สำหรับเทคนิคนะไม่ว่าจะเป็นคลาสใดก็ตามแต่โดยเฉพาะ class Sorcerer นะครับเราจะมี skill ที่สามารถปลด CC หรือปลด stun ปลด fear ปลด slow ได้อยู่2 skill นะครับก็คือจะเป็น Flame Shield แล้วก็ Blink นั่นเองนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะว่านัดติด stun ปุ๊บนัดก็กด Blink ออกมาเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือปกติปุ๊บเคลียร์เนี่ย ในแพ็คฆ่าบอสนัดแนะนำถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบเหมือนกับช่ำชองจริงๆหรืออะไรนะนัดแนะนำให้เพื่อนๆฆ่าไอตัวเนี่ยตัวกีกี้ก่อนไอตัวที่มันแบบเนี่ยใส่แบบแสงให้เราเนี่ยไอตัวเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี่ยเนี่ยแต่นัดแบบ skill นัดมันเป็น AOE แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งไปฆ่าเองนะครับอันนี้ก็คือเพื่อนๆจะเปิดแพ็คอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับตามเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็เดินเดินเดินไปนัดไม่แนะนำอย่างที่นัดบอกนะนัดไม่แนะนำให้เพื่อน group up นะครับหรือเพื่อนๆมี cooldown เพื่อนๆค่อยฆ่า elite นะครับเพราะว่า elite มันจะมาพร้อมกับมอนที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบิวในแนะนำสำหรับนัดนะบิวที่ง่ายและเล่นง่ายที่สุดนะครับก็คือเป็น Sorcerer สายฟ้าเล่นตาม cooldown Unstable เลยนะครับ Unstable Current นะเพื่อนๆสามารถที่จะฆ่า Elite นะครับหรือ mini boss อะทุกๆ map ได้ตาม cooldown ถ้าเพื่อนๆมี cooldown เพื่อนๆก็ตี mini boss เพื่อนๆมี cooldown เพื่อนๆก็ตี mini boss นั่นเองนะครับนี่ก็คือเหมือนกับเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับหลบนู่นหลบนี่เดี๋ยวนะจะพาเนี่ยไอตัวเนี้ย มันจะน่ากลัวอ่ะเดี๋ยวจะพามาถึงห้องบอสไอตัวเนี้ยน่ากลัวนะครับไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Shivering Knight of Penitence ก็คือจะเป็นร่างอัปเกรดของไอตัวที่มันตีเราติด stun นั่นเองถ้ามันตีเราทีเนี่ยหน้าคว่ำแถม knockback อีกนะครับแล้วถ้าสมมุติเพื่อนๆดันไม่มี defensive ตรงนั้นเลือดเพื่อนๆสามารถหายไปได้ 80% เผลอๆอาจจะตายได้เลยนะครับผมอ่ะปุ๊บเดี๋ยวนะขอเปิดดูบอสนะครับ อันเนี้ยพอถึงตรงนี้นะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆเติมยาก่อนนะก่อนที่จะเข้าบอสนะครับสำหรับนัดลืมนัดดูว่าบอสมันไม่ได้ยากอะไรนะครับอ่ะสำหรับเข้ามาตอนแรกนะครับ เข้ามาตอนแรกปุ๊บนะครับเราก็จะเจอกับบอส4ตัวนะครับ ไอ้บอสเซตแรกก็คือจะเป็นบอส4ตัวนะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆฆ่าไอ้ตัวแรกก่อนนะครับไอ้ตัว Sacred Physician นะครับหรือเพื่อนๆจะทิ้งไว้ตัวสุดท้ายก็ได้นะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆฆ่าตัวแรกก่อนนะเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากตัวที่2ก็คือ Grand Inquisitor ก็ได้นะครับแต่ตัวที่จะตายช้าที่สุดก็คือไอ้ตัว Lord Commander เพราะมันเป็นตัวแทงนั่นเองนะครับอ่ะสมมตินัดเข้ามาปุ๊บอ่ะคือเทคนิคของนัดนะครับมันแล้วแต่เทคนิคคลาสของเพื่อนๆเนาะการเทคนิคของนัดก็คือนัดจะเข้ามาก่อนแล้วก็รอให้ monster มันรวมกันทีเดียวแล้วจะ AOE ทีเดียวโดยการกด cooldown นะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆเล่น mage น้ำแข็งเหมือนนัดสายฟ้านะครับเพื่อนๆสามารถกดเกาะวิ่งเข้าไปได้ก่อนหรือจะกด blink เข้าไปก็ได้นะครับเทคนิคจริงๆคือ blink เกาะ ไอ้ frost แล้วก็กด cooldown นั่นเองนะครับมันจะเป็นเนี่ยตะลมอย่างนี้นะก็เล่นตามนี้ปุ๊บเห็นไหมนะก็เล่นอย่างนี้แล้วทุกตัวมันก็จะรวมกันนะครับแต่มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่มันหนีออกไปก็คือเป็น Sacred Physician ถ้าสมมุติเพื่อนๆสามารถที่จะมี cooldown หรือแบบรู้ว่าจะไม่ตายเพื่อนก็ปล่อยไอ้ตัวแรกที่นะคิดว่าร้ายแรงที่สุดไว้ก่อนก็ได้ครับไอ้ตัวแรกเนี่ยถ้ามันตายแล้วนะครับมันยังจะไล่ skill อยู่นะแต่มันเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดนะในมุมมองนัดนะครับปุ๊บเพื่อนๆก็เนี่ยของนัดนะก็ burst ทีเดียวให้ตายเลยคือไอตัวเล็กๆกีกี้กีกี้พวกเนี้ยมันจะ stun ได้นะครับมันจะสามารถ stun ได้แล้วมันก็จะมีหลอด stagger ก็คือหลอดสีฟ้าก็คือเพื่อนเพื่อนสามารถที่จะโจมตีมันแรงขึ้นได้นั่นเองนะครับอันนี้นะก็เล่นเล่นตาม cooldown เลยถ้านัดมีอมตะออกมานะก็จะตีนะครับถ้าไม่มีอมตะเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนมาดูเนี่ยมันน่ากลัวมากแต่บังเอิญนัดแบบมี blink ไงก็เลยหลบได้นะครับตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันถือว่าทุบแรงพอสมควรนะครับอันนี้ก็จบไปเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นนะครับทุกตัว ที่ตาย ทุกตัวที่ตายมันจะมีร่างแยกและปล่อย skill มาเสมอนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดน skill ของตัวที่ตายไปแล้วเพื่อนๆสามารถลากหนีออกมาได้นะครับแต่ skill ยังต้องหลบอยู่นะเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้มันจะไม่เดินนะครับเราสามารถที่จะหลบได้เนี่ยของนั้นลืมนะก็คือเราอยากจะฆ่านั่นเองนะอันนี้นะก็ลืมนะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นบอสเซตแรกนะครับก็พอเหลือตัวแบบเขาเรียกว่าตัว AOE เพื่อนๆก็ตีตีไปจบๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรามาห้องเซตที่2นะห้องเซตที่2เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่ต้องฆ่ามอนทั้งหมดเลยนะ อย่าเหลือแม้แต่ตัวเดียวนะครับอ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเหลือต่ำกว่า 15 ตัวไอเซต15 ตัวมันจะ warp มาหาเพื่อนๆเองนะครับโอเค ซึ่งมอนพวกนี้นะครับไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับเซตแรกน่ากลัวกว่านะ เพราะว่าทุกๆตัวเป็นเหมือนเซตแรกเลยครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเจอ Inquisitor ก็คือไอ้ที่มันร่ายแสง เพื่อนๆก็ตีตัวแสงก่อน เพื่อนๆเจอไอ้ตัว Knight ไอ้ตัวชุดเกราะใหญ่เพื่อนๆก็ dash หลบแล้วก็ตีข้างหลังอย่าโดนทุบนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็หลบหลบหลบไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บนะฆ่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาถึงห้องนี้นะครับ ห้องนี้เขาเรียกว่า The Curator นะครับ Curator ตัวนี้นั้นไม่มั่นใจว่ามันเป็น Demon หรือ Human ซึ่งยานะยังเป็น Human อยู่นะก็ใช้ตีนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะผ่านแบบงงๆได้นะครับ เพราะว่าแต่ damage มันแรงพอสมควรนะคิดว่าตัวเนี้ยยากกว่า 4 ตัวแรก แต่บางคนอาจจะบอกว่า 4 ตัวแรกยากกว่าขึ้นอยู่กับ build ของเพื่อนๆนะครับ build ของนัทเนี่ย มันเหมาะกับสายเหมือนกับ AOE อยู่แล้วนะครับ Single Target มันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับไม่มี skill อะไรมากนะครับ ถ้าฟันข้างหน้ามันแรงมากและใหญ่มากๆ ถ้าเพื่อนๆมีเหมือนกับ Legendary ที่มันมี dash 2อัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะ dash หลบได้ แต่นัดแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเก็บ dash ไว้หลบ skill นี้นะครับ skill นี้หลบง่ายมากในช่วงแรกก็คือห้ามไปอยู่ในสีเขียวนั่นเอง เพื่อนๆจะมีเวลา dash อยู่ประมาณ 2-3 วินะครับไม่ต้องห่วงก็ dash หลบมาเมื่อกี้นัด dash ช้านะก็เลยโดน damage นะครับซึ่งมันจะทำ damage อยู่ที่ประมาณ 20%นะครับพยายามอย่าโดน2 วงทับกันนะถ้าโดนก็โดนอันเดียว อันนี้เพื่อนๆก็แค่หลบนะครับระเบิดนี้ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะ แล้วเวลาตีนะครับถ้าเพื่อนๆโดนอันเนี้ยมันถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเหมือนชาร์จ evade หรือชาร์จหลบนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะกด defensive cooldown ของเพื่อนหรือดูดเลือดแล้วก็ตีแลกไปนะครับนัดแนะนำให้เก็บหลบไว้ skill เหมือนกับ clone attack มากกว่านะอันนี้เพื่อนก็ตีไปปกตินะครับอันนี้นัดแนะนำให้เพื่อนๆดู stagger bar ดีๆก็คือเหมือนกับบาร์ก่อนบอสล้มนะแล้วให้เพื่อนๆเก็บ cooldown ไว้ตีตอนบอสล้มนะครับอันนี้นัดไม่น่าได้เก็บนะเพราะนัดน่าจะรำคาญบอสละพอมันถึงจุดหนึ่งนัดจะรำคาญบอสอ่ะตรงนี้อ่ะพอถึงตรงจุดหนึ่งอ่ะน่าจะรำคาญบอส กดดูให้อ่ะ ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หลบ ตีละ เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งนัดก็จะรำคาญบอสละมันแบบเหมือนรถช้าก็กดกดไปเถอะอะไรเงี้ยก็กดกดไปเถอะ ปุ๊บนะครับเนี่ยหลบเพราะว่า phase 2บอสตัวนี้นะครับมันจะยากตอนหลังจากที่เลือดมันลดลงไปกึ่งหนึ่งแล้วก็มันจะทำเหมือนการเป็นแบบ phasing ตรงนี้นะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องตีนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลบ skill ก่อนมันจะทุบประมาณ3รอบเพื่อนๆหลบ skill ก่อนปุ๊บและอันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นกรงนี้ไหมเพื่อนๆเห็นกรงกระดูกไหมเป็นปกติของบอสครับถ้าเพื่อนๆเห็นกรงกระดูกนัดแนะนำถ้าเพื่อนๆไม่มี defensive cooldown นัดแนะนำทำลายกระดูกในจุดที่เพื่อนๆจะตีบอสส่วนจุดที่มันอยู่ห่างไกลไม่ต้องตีนะครับเพราะว่า พอถึงจุดหนึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ทำลายกระดูกนะครับบอสมันจะร่าย skill แล้วมันจะระเบิดกระดูกแล้วมันสามารถที่จะ overlap ได้ก็คือถ้าสมมติยิ่งกระดูกตรงนั้นอ่ะมันมีหลายอันใช่ไหมมันมีหลายอันแล้วเพื่อนๆดันไปยืนตรงที่มันแบบเป็นแง่งพอดีเพื่อนมันก็สามารถที่จะโดนกระดูก2 damage พร้อมกันเลยหรือเพื่อนๆ3หรือ4เลยก็มันสามารถทำให้ตายได้นะครับเพราะถือว่าแรงมากนะเพราะระเบิดทีมันลดเป็นแบบ 20%เลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี defensive cooldown และ skill นี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะนัทเป็นคนที่ไม่ชอบ skill พายุหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็ knockback มากนะครับอันนี้ก็คือเหมือน skill ดูดนั่นเองนะ ซึ่งนัทก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัทส่วนใหญ่นัทจะเก็บ Flame Shield ไว้แบบเหมือนกับโดนบล็อกแล้วก็ตีเห็นไหมมันก็จะระเบิดมานะครับเพื่อนมันก็ตีตีตีปกติก็ไม่มีละแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมครับ มาถึงเหมือน phase สุดท้ายก็คือเหมือนกับบาร์เลือดสุดท้ายของบอสนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็น monster หรือว่าตัว add หรือว่าลูกน้องของบอสอะเต็มเลยนัดแนะนำให้เพื่อนไปไอ้ที่มันเหมือนกับยิง crossbow อ่ะเป็นเครื่องจักรกลอ่ะแล้วก็ไปตีบอสตรงนั้นเพราะเดี๋ยวบอสมันจะ warp มาหาเราเองเพราะไอ้ลูก crossbow เนี่ยมันถือว่าแรงมากแล้วถ้าเพื่อนๆติด silence เพื่อนๆแค่เดินออกมาจากหลุมดำนะครับเพราะหลุมดำมันไม่สามารถทำให้เราตีหรือกด skill ได้นะครับ มานี้ก็จบแล้วมันก็จะจบตรงนี้ละ จบง่ายๆนะครับแล้วก็ถือขึ้น World tier 3แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับคลิปแนะนำเหมือนกับวิธีการลง Capstone สั้นๆ ง่ายๆนะครับมันจะพูดแบบเหมือนกับ skip skip ไปแต่เพื่อนๆที่เล่น Sorcerer น่าจะเข้าใจมากกว่าคลาสอื่นเนาะก็เป็นเหมือนกับเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าควรที่จะเลเวลเท่าไหร่ในการลงในการที่จะอัปเกรดจาก World 2ไป World 3นะครับนัดแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเลเวลประมาณ 45 แล้วก็มีบิวที่ดีพอที่เพื่อนๆรู้สึก comfortable หรือถ้าเพื่อนๆรู้สึกแบบเอ้ยโอเค ไม่เก่งพอหรือไม่มั่นใจเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนไอ้ difficulty เป็น World Tier 2 แล้วก็ลองไปลงพวกแบบ Stronghold Dungeon นู่นนี่นั่นดูนะครับผม อันนี้ถ้าพูดตรงๆ Butcher ยากกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่ายังง่ายกว่านะครับโอเค หรือพูดง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆจะดูอย่างอื่นก็คือถ้าเพื่อนๆ attack power เกิน 1,000 ก็สามารถที่จะผ่านได้ง่าย ๆแล้วนะครับ ก็เทคนิคก็คือเอายาไปกินนะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับแล้วก็เพิ่งเคลียร์เลยก็เลยแบบทำคอนเทนต์ช้าไปหน่อยแต่หลังจากนี้เดี๋ยวนะจะรีบปั่นคอนเทนต์แบบ End Game Best Build ของ Sorcerer แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นัดเหมือนกับปลดล็อกในแคมเปญแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องทำแคมเปญแล้วลงดันลงดันลงดันเก็บเลเวลอย่าง ครับอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์ให้นัดเลยนะ แล้วเพื่อนๆใช้คลาสไหน ผ่าน Capstone บ้างและใช้เหมือนกับเลเวลเท่าไหร่สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่า World Tier 3ไป World Tier 4เนี่ยของ Capstone เล่นยังไงนะครับอ่ะโอเค แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม